สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเต้ยจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือน LINE เวอร์ชันของ LINE ล่าสุดเลยนะคะ ในปี 2022 นะคะ ซึ่งเวอร์ชันเราจะดูเวอร์ชัน LINE ของเรายังไง ว่าเวอร์ชัน LINE เราล่าสุดหรือเปล่านะคะ ให้เข้าไปที่ Play Store นะคะ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า LINE แล้วก็เข้าไปที่ LINE เลยค่ะ ก็คือเวอร์ชันของเต้ยเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะคะ ก็คืออัปเดตไปแล้วเมื่อวันที่ 21 มีนานะคะ ทุกคนเข้าไปดูนะว่าอัปเดตตรงกันไหมเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่า ถ้ามันไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดอ่ะ มันจะขึ้นคำว่าให้อัปเดตนะคะ ถ้ามีอะไรให้อัปเดตเราก็ต้องอัปเดตนะ โอเค หลังจากนั้นถ้าเราต้องการเปลี่ยนการแจ้งเตือน LINE นะคะ อันนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าโทรศัพท์ของเต้ยเป็น Realme นะคะ เต้ยก็ไม่รู้ว่าแต่ละรุ่นอ่ะมันต่างกันไหมนะ อันดับแรกก็ให้เราเข้าไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้เลยค่ะ รูปตั้งค่านะคะ จากนั้นก็เข้าไปที่การแจ้งเตือนรูปกระดิ่งตรงนี้เลยนะคะ ตรงคำว่าทั่วไปแล้วก็การแจ้งเตือนกดไปเลยค่ะ จากนั้นจะมีคำว่าการแจ้งเตือนข้อความเนี่ยค่ะ ตรงนี้การแจ้งเตือนส่งเสียงและแสดงในหน้าจอไอตัวสีฟ้าๆนี้นะคะ กดเข้าไปเลย นี่ค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นแบบข้างในแล้วนะว่าเราอยากให้มันแบบเห็นหน้าจอแบบไหน อนุญาตให้แจ้งเตือนไหม กดติ๊กแบบนี้นะคะทุกคน แสดงบนแถบสถานะก็คือแบบเวลามีใครทักมาก็จะบอกว่าคนนี้ทักมา ถ้าเราไม่อยากให้ใครเห็นเลยก็ปิดได้เลย ส่วนซ่อนรายละเอียดของแจ้งบนหน้าจอล็อก ก็คือถ้าคนนี้ทักมา แล้วไม่อยากให้เห็นข้อความก็กดแบบเตย แต่ถ้าเราอยากให้คนนี้ทักมาแล้วเห็นข้อความเพื่อที่จะได้ดูอ่านก่อน จะได้ไม่ต้องกดเข้าไปให้เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ติ๊กก็ได้ค่ะ นี่อย่างนี้ก็ได้ แต่เต้ยปิดไว้ดีกว่า เผื่อแบบส่งอะไรมาที่มันอยู่ในสถานการณ์ที่เราอยู่ข้างๆกับใครอะไรอย่างเงี้ย เราไม่อยากเห็นข้อความนะคะ เราก็กดซ่อนไป แล้วเลื่อนลงมานะก็จะเป็นเสียงเรียกเข้าไอเสียงเรียกเข้านี่ก็คือเสียงการแจ้งเตือนเนี่ยแหละค่ะ กดไปเลย นี่ปัจจุบันเต้ยใช้เสียงนี้อยู่นะคะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเต้ยลองเอามือถืออีกเครื่องนึงส่งเข้าไปนะคะ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นเสียงนี้อยู่ เราจะเปลี่ยนเสียงนะคะ เสียงเยอะแยะมากมายเลยเอาเสียงอะไรดี เลือกไม่ถูกเลย เอาเสียงนี้ละกันสนุกสนาน อ่ะ เต้ยกดออก เต้ยเอาเสียงนี้นะ จบแล้วนะ กดออก ออกไปที่หน้าไลน์ปุ๊บ แล้วเต้ยลองใช้อีกเครื่องนึงส่งไป เห็นไหมคะ เสียงเปลี่ยนแล้ว เป็นเสียงนี้นั่นเอง ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ สำหรับระบบ Android นะคะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง TOEY PICHAYA ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ